เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Samkok Reborn ทรี ดี นะครับผมก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาในวันวันนี้นะครับวันนี้วันที่ สิบสอง นะครับผมอ่าผมเล่นในเซิร์ฟที่หนึ่งนะครับผมเซิร์ฟ Rippo นะครับผมวันนี้ก็เพิ่มมาอีกสองเซิร์ฟนะครับเรามาเช็คดูกันก่อนนะครับโอเคเซิร์ฟของฉันไปที่ หนึ่ง สิบ ช่วงนี้หน่วงๆอ่ะนี่เครื่องมันดูหน่วงๆอ่ะเนี่ยเรา มีหนึ่งนะครับผมลิโป้นะครับสองจูล่งสามนะครับเตี่ยวเหลียวเตี่ยวเลี้ยวนะครับผมเออโอเคแล้วก็ซุนเซ็กนะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็จะบอกเอ่อสถานะนะครับว่าตรงไหนไหลลื่นนะคนน้อยคนมากอะไรยังไงนะครับแล้วก็ตรงไหนปรับปรุงอยู่นะครับผม โอเคผมก็เข้าเซิร์ฟของผมนี่แหละมาเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่านะครับผมเกม Samkok Reborn นะ ทรี ดี นะครับเกมนี้เป็นเกมที่เขาเรียกว่าเป็นเกม อาร์ พี จี เกมหนึ่งนะครับผมที่ อ่าเป็นการผสมผสานระหว่าง Action ทรี ดี ด้วยนะครับผม ก็รูปแบบการเล่นจะเหมือนกับ Cookie Run Kingdom นะครับผมจะออกแนวอย่างนั้นนะครับ ในลักษณะของการของการต่อสู้อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเท่าที่ดูๆนะครับผมมันก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมเรื่องของไอเทมลักษณะยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็นแฟรนไชส์ของสามก๊กนะครับผม อ่ามาเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะสามก๊กแต่ส่วนตัวผมผมก็ คือคือรู้จักแค่ไม่กี่ตัวสามก๊กนะครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันเยอะมากจริงๆครับตัวละคร อ่ะมาดูที่ interface ของเกมนะครับมันดูที่รูปลักษณ์ของเกมนะมันมีอะไรบ้างนะครับผมมันก็จะมี หอคนดังนะครับผมก็จะแบบว่าคนที่มีพลังรบสูงๆใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดูนะครับผมเราก็สามารถกดไลค์ได้เมื่อเรากดไลค์นะครับเราก็จะได้รางวัลนะครับก็จะเป็นพวกเงินพวกอะไรอย่างนี้ไปนะครับผม เอามาดูตรงนี้นะครับผมก็จะมีหินโชคชะตานะครับผม ไอตัวหินโชคชะตานี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเพิ่งเพิ่งจะเล่นนิดเดียวเอง <laughs> มันอาจจะเพิ่ม stat อะไรบางอย่างนะครับผมนี่ครับสมาชิกทั้งหมดนะครับอะไรอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวค่อยๆเล่นมันจะมี tutorial ของมันนะครับมีการสอนของมันไปเองนะครับผมตำหนักเจ้าเมืองนะครับผมก็จะเป็นการบอก วี ไอ พี นะครับ แฟชั่นสีส้มนะครับผมถ้าเรา วี ไอ พี นี่เราก็จะได้แฟชั่นตัวนี้เหรอ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับผมเราก็มีแฟชั่นนะครับผมมีอะไรให้เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยไป วี ไอ พี ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีให้ อ่ารางวัล เกมนี้มี วี ไอ พี เนี่ยถึงเท่าไหร่นะสิบแปดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยครับโอ้โหสิบแปดนะครับผมโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็ มันเป็นเกมที่คุณต้องเข้าใจว่าต้องเน้นการเติมด้วยนะครับผมถามว่าเราไม่เติมเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมเล่นได้แต่ถ้าไม่แต่ถ้าเติมเนี่ยคุณจะได้สิทธิพิเศษที่มากกว่าปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมสำหรับเกมแนวนี้นะ โอ้โหอันนี้คือรางวัลที่ผมไปรับมานะครับผมกดรับให้หมดเลย เรียบร้อยนะครับ โอเคนี่คือรับเรียบร้อยแล้ว อ่ารับแล้วก็ลบสิครับผมเลือกทั้งหมดนี่ผมชอบอย่างนี้มากเลยนะครับชอบไปแบบว่าเวลาเราลบก็ลบมันทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยแบบรำคาญนะผมบางทีมันขึ้นแจ้งเตือนอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ อ่าเพื่อนนะครับระบบเพื่อนพวก อ่า friend นะครับผมทั้งหลายแหล่นะครับผมพวกโซเชียลนะครับเราก็สามารถรับ add เพื่อนอะไรก็ได้นะครับแบ็คลิสต์ก็มีบัญชีดำไอ้นี่มันตีเราบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะจำชื่อมันไว้อะไรเงี้ย ก็ตีเขาคืนไม่ได้อยู่ดี <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับผมโอเคมาดูที่กิจกรรมนะครับผมมันมีระบบกิจกรรมเออลืมบอกไปตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ จะมีกิจกรรมนะครับส่วนตรงไอ้คำว่าเติมครั้งแรกนะครับเราสามารถเติมเพื่อที่จะเอาของตัวนี้ก็ได้นะครับผมเราจะมีเอ่อ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมแต่ว่าเราต้องเติมมูลค่าสะสมนะต้องให้เช็คเช็คทุกรายละเอียดเลยนะครับเวลาเราเติมเนี่ยเพราะว่าการเติมเกมถือว่าสำคัญนะครับสำคัญตรงตรงที่ว่าเราจะโดนโดนระบบเขาหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เฮ้ยทำไมเติมไม่ได้อย่างที่บอกไว้อะไรอย่างนี้นะครับต้องอ่านรายละเอียดด้วยนะครับผมอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะเอ้ยเติมครั้งแรกไม่ให้เติมครั้งแรกกับเติมไม่เฉยจะได้นะครับผมต้องอ่านดูด้วยนะครับว่าเติม หนึ่งพัน ตำลึงนะครับผม ครบ หนึ่งพัน ตำลึงถึงจะได้นะครับผมตรงนี้มันมันจะมีอีกตรงนึงนะแต่ผมรับไปแล้วนะเป็นกิจกรรมของเขาก็คือกดรับไอ้ห้าสิบป้ายนะครับเนี่ยห้าสิบป้ายตัวนี้เอามาแลกนะครับผม แล้วคราวนี้ตรงนี้มันจะเป็นหน้าเมนูนะครับเราสามารถพับเก็บได้นะครับ อ่าหน้าเมนูตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยอ่ายังไม่ถึงเลเวล <laughs> เพิ่งเลเวลสิบสี่เองนะครับผมเลเวลสิบสี่นะครับผมกิจกรรมเจ็ดวันนะครับก็มา login กันรับของกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีอ่า อ่า question นะครับผมมี quest ให้ทำนะครับผมว่าทำอะไรบ้างผ่านด่านอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มี อ่าเลื่อนขั้นขุนพลนี่ก็เป็น quest เหมือนกันนะครับผมการผ่านด่าน dungeon เนาะเป็นแบบเป็นเป็น quest side quest ย่อยๆนะครับผมที่เราทำทุกวันนะครับผม ก็เหมือนทุกเกมนะครับเหมือนทุกเกมในลักษณะเดียวกันนะครับผม ง่ายๆเนาะเช็คชื่อสุดหรูนะครับผมอันนี้ก็เป็นเช็คชื่อในกิจกรรมของเขานะครับมันก็จะมีของให้วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับผมอ่า อันนี้เราจะได้นี้หรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยไทสูจู้เนี่ยครับผมตัวนี้ก็น่าจะได้มั้งครับเกรดสิบหก ได้ใช่ป่าวะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามีอุปกรณ์ให้ถือว่าดีนะครับผมขอบคุณครับ อ่ามาดูที่ถุงโชคดาราดีกว่า ถุงโชคดารานะครับไอ้ตรงนี้เป็นกิจกรรมนะก็คือเรามากดรับฟรีได้เลยนะครับผมมันมีให้ห้าครั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ครับเนื้ออ่าคำอธิบายนะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม อ่าต่อเนื่องสิบ สิบวันเหรอทำอย่างนี้สิบวันเออเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเรามาดูอีกอันนึงดีกว่านะครับผมก็คือร้านค้านะครับผม ร้านค้าเออไม่ใช่ดิทุยร้านค้านะครับมันมีแบ่งแยกมาสองอย่างนะครับผมร้านค้าธรรมดานะก็เป็นการใช้ทองนะครับผมใช้ตำลึงอ่าตำลึงในการซื้อหนึ่งนึกว่าทองนะ <laughs> ตำลึงในการซื้อนะสามารถ refresh ได้นะครับนับซื้อเวลานะเอ้ยซื้อเวลา refresh ถอยหลังอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มีเอ่อกิจกรรมสีสันนะครับผมตรงนี้อ่าผมจะพูดไปทีทีละอย่างดีกว่านะครับ กิจกรรมนะครับสีสันก็เป็นพวกโปรโมชั่นในการเติมพวกอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าโปรโมชั่นมือใหม่นะครับสำหรับจำนวนจำกัดนะครับใครอยากเติมก็มีเติมตรงนี้ขายไปแล้วนะครับผมได้สองใบนะครับ อ่ารับฟรีทุยไม่ใช่นะไม่ได้รับฟรีนะครับผมนี่ก็ใช่นี่ครับผมเติมหนึ่งร้อย แปดร้อยก็ว่ากันไปนะครับผม อ่าแล้วแต่คนชอบเลยนะ อันนี้ก็คือซื้อทุน dungeon นะครับผมซึ่งอ่ะเออจริงๆมันเริ่มมีมาเมื่อเมื่อตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมเห็นตอนนั้น เล่นเซนไซยา Awakening มั้ง ก็เห็นมีทุนมีอะไรอย่างเงี้ยซื้อทุนซื้ออะไรกันเงี้ยนะครับซื้อปุ๊บมันก็จะมีแบบว่าเออคุณซื้อหกร้อยนะคุณก็รับอันนี้วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ทำ quest แล้วก็รับนี้ทวีคูณอะไรอย่างเงี้ยมันดูคุ้มจังเลยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมซื้อไปถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มมาแหละอ่ะก็ซื้อดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ย มาดูที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นสุดคุ้มนะครับทุกเกมต้องมีนะครับเป็น บัตรโปรโมชั่น วี ไอ พี อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเป็นขั้นสูงเป็นรายเดือนนะครับบัตรรายเดือนของเรานั่นเองรายเดือนรายสัปดาห์นะครับผมมีหมด บัตรธรรมดานะครับเป็นบัตรเดือนนะผมก็จะมีเงินให้ตามจำนวนนะก็บัตรอะไรของรางวัลต่างๆให้ตามวันนะครับผม ให้ทุกวันจนครบเดือนนะครับผมตามจำนวนจำกัดของเขาประมาณนี้นะครับผมบัตรรายเดือน นะครับ สมัครรับอะไรนี่ รับสิทธิพิเศษสมัครนะครับผมก็เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะนะครับ ทุกวันรับแพ็กเกจอะไรอย่างนี้โอ้ก็เป็นรายเดือนซื้อรายเดือนเหมือนกันนะครับผมสามสิบเอ็ดวันนะครับผมหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมอันนี้คุ้มไหมคุ้มนะครับผมก็คุ้มอยู่เนาะมันก็เพิ่ม อี พี ให้นะครับเยอะแล้วก็เร็วมากด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ความเร็วรวดเร็วทันใจนะครับผมแต่ผมขอเติมแค่ยี่สิบเก้าบาทก็พอแล้วนะครับ <laughs> รู้สึกเยอะเกินไปนะส่วนตัวผมอันนี้ครับอวตารนะมาดูที่ตรงตรงนี้นะครับผม อวตารของผมเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะ วี พี สองนะครับผมเพราะว่าเติมยี่สิบเก้าบาทเนาะ วี พี สองนะครับเลือกเพศนะครับผมเปลี่ยนเพศก็ได้นะเราก็สามารถเปลี่ยนเพศได้เสียห้าร้อยตำลึงนะครับผม อ่าแล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับเปลี่ยน ทรี ดี แล้วก็เปลี่ยนเป็น อ่าบทได้นะบทก็เป็นแบบ สอง ดี นะครับผมเป็นแอนิเมชัน สอง ดี โอเคนะครับมีลายเซ็นเขียนคำอธิบายส่วนตัวว่าฉันชอบผู้หญิงฉันชอบผู้ชายอะไรก็แล้วแต่คุณจะเขียนนะครับผมมาดูที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมก็สามารถตั้งค่าดนตรีเสียงภาพอะไรก็ได้ว่ากันไปนะครับผม อ่าการแจ้งเตือนต่างๆนะอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ อ่ามาถึงตรงนี้นะมีจิ๊กซงจิ๊กซอนี้ยังไม่ถึงเนาะเราก็จะมีเวลาออนไลน์ด้วยนะครับเวลาออนไลน์นะก็คือเป็นกิจกรรมช่วงนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเมื่อเราเข้ามาเล่นนะจะแบบว่าเราอยู่นับเป็นชั่วโมงรับรางวัลตามชั่วโมงนะครับผมหรือตามนาทีหรืออะไรก็ไม่รู้ละแล้วแต่เขานะนับเวลาถอยหลังนะครับผมเมื่อถึงเวลาที่ที่กำหนดนะครับเขาก็จะให้รางวัลตามนี้นะครับกดสุ่มไปเลยนะครับผมปุ๊บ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  ผมก็รับๆไปเถอะครับผมของฟรีตอนนี้ เอามาดูที่ เมนูข้างล่างกันดีกว่านะครับมีอะไรบ้างมันจะมีทัพขุนพลฝึกฝนกระเป๋าเศษแล้วก็มี quest dungeon นะครับผม ไอ้ตรงพวกนี้นั่นจะเป็นพวกที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันสุดๆไปเลยนะครับผม ก็คือทัพเนี่ยเราก็เข้าไปนะครับผม มันก็จะมีหน้าเมนูนะเป็นหน้าของเอ่อ ตัวละครต่างๆที่เราเล่นไว้นะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ตัวนี้เราก็สามารถดูรายละเอียดได้ใส่ไอเทมให้ให้ตัวละครเราก็ได้นะครับผม อัพตัวละครเราก็ได้อัพไอเทมก็ได้อัพ skill ก็ได้นะครับผม เห็นไหมนี่ ตัวนี้นะครับผม ก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกมามีการรีวิวบอกด้วยว่าตัวนี้ดีไหมเฮ้ยมันเป็นตัวฮิวดีอ่าตัวนี้เก่งไหมคะอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ก็มาดูรีวิวเอาแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะดู <laughs> เอาว่าไม่เป็นไรไป มาเราไปดูตรงอื่นดีกว่านะครับผมขุนพลนะครับ ขุนพลก็คือการมาดูว่าเป็นคอลเลกชันอ่าบ้านเราเรียกอย่างนั้นนะคอลเลกชันอะไรเงี้ยว่าเรามีตัวอะไรบ้างแล้วนะครับผม แล้วก็มีตัวอะไรที่มีชิ้นส่วนยังไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ามาดูที่ฝึกฝนนะครับฝึกฝนก็จะแยกเป็นสัตว์เทพแฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยพวกมะสัตว์คีแฟชั่นอันนี้นะเดี๋ยวเราไปอีกไก่แล้วอีกไก่จิ๊กซออะไรเงี้ย ผมยังไม่ได้นะครับไปดูที่กระเป๋านะครับอุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ ออนไลน์ได้แล้วเห็นไหมครับนี่เรากดรับเลยครับผมก็จะ มันก็จะไปลงที่ ที่อ่าตั๋ว โอเคไปดูที่กระเป๋านะครับกระเป๋าก็เหมือนเดิมนะเหมือนทุกเกมเหมือนกันอีกแล้วนะครับก็คือมันเป็นกระเป๋ามันก็ไม่ใช่อะไรมันคือกระเป๋านะครับผมอ่ากระเป๋าก็คือกระเป๋านะครับก็ไว้เก็บไอเทมนะครับผมโอเค <laughs> ต่อมาเป็นเศษนะเศษก็คือ สิ่งที่เรา สะสมไว้ใช่ไหม นะครับพวกไอเทมต่างๆเศษที่เอามารวมกันแล้วมันได้เป็นไอเทมนะครับชิ้นส่วนต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค quest นะครับยังไม่ขึ้นนะตอนนี้ก็ มี quest อะไรก็ทำไปก่อนนะครับอ่าเกมมันค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายอ่าเข้าใจง่ายแต่ความยากของเกมนั้นอยู่ที่เทคนิคของเกมนะครับผมการวางตัวละครการเลือกการอัพตัวละคร นะครับอัพแล้วตัวนี้มัน support กันไหม combo กันไหมนะครับผมนั่นคืออ่าเขาเรียกว่าเป็น signature ของเกมเลยก็ว่าได้นะครับผม เรามาดูที่ สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ดีกว่านะครับผม มาที่ตรงทับนะครับผม ตรงนี้แหละครับที่สำคัญของตัวเกมนะว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมหนึ่งคือการอัพตัวละครอัพดาวตัวละครอ่าพวกระบบต่างๆ stat ต่างๆนะครับการอัพนี่มันสำคัญนะครับผมไอเทมที่สำคัญก็เหมือนกันนะครับผมมันจะช่วยในการเพิ่ม stat ในการโจมตีต่างๆนะครับ แล้วก็มีระบบคู่หูนะครับก็คือพวก แบบ skill นะครับเรามาอ่าน skill นี้ได้นะว่าตัวหนึ่งมันมีกี่ skill นะครับมันมีมันมีตามนี้แหละ นะครับผมแล้วก็จะมีคู่หูคู่หูใช่ไหมครับผมคู่หูนี่คืออะไร คือแบบ
ไม่ว่าศัตรูจะเก่งกาจ
ตัวนี้มันเชื่อมกับตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ประโยชน์มาก แต่ถ้าอยู่กับนายหญิงก็จะเปลี่ยน
เนี่ย เนี่ยครับคู่หูนะครับ
มาก มากับ
อย่างเช่นตัวนี้นะครับถ้าเรามีเอ่ออย่างเช่นเอาตัวไหนดีกองซุนจานนะครับผมตัวนี้กองซุนจานนะครับผม เนี่ยถ้ามันอยู่ด้วยกันนะครับผมเราเอามาลงทับด้วยกันเนี่ยมันจะเพิ่ม stat เป็นสองเท่าอะไรเงี้ยมันจะบวกอ่า อะไรเนี่ยกัน damage กายภาพนะครับผม หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กัน damage เวท หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเข้ามากับตัวนี้นะครับเนี่ยอ้วนเซี่ยวนะครับผมตัวนี้มันก็จะเพิ่มเป็น เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็คือเป็นการ combo คู่กันเมื่อเราเอาลงในทัพ นี่ก็เป็นการเล่นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งของเกมนี้นะครับก็เป็นจริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละแต่นะครับมันก็เป็นจุดเด่นของเกมอะนะที่ต้องแบบว่าเออมัน support กันดีนะครับผมข้อมูลต่างๆนะก็มาดูที่ stat ต่างๆนะว่ามันมีอะไรพรสวรรค์ combo skill อะไรอย่างเงี้ยอืมมันอยู่ค่ายอะไรฮั่นก๊กอย่างเงี้ยอืม ฮั่นก๊กพวกอะไรอะไรนะพวกนอกรีดหรือเปล่าเป็นพวกอีกพวกหนึ่งอะนะครับผมอัพดาวนะครับก็มีการอัพดาวตัวละครด้วยนะครับดาวเจ็ดดาวแปดดาวเก้าดาวสิบดาวอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคมีการ up level นะครับตรงนี้เลื่อนขั้นนะครับก็คือการเลื่อนขั้นขอบทองขอบเหลืองขอบแดงอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับผมอ่าซัดคีใส่ก็ได้ยังไงก็ไม่ไม่มีตอนนี้นะครับผมขอไปด้วยนะครับผมเพิ่งเล่นนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีดูข้างบนนะก็จะมีอ่าของเกมก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่า energy ต่อวันนะครับเป็นเนื้อไก่เนาะพลังยาพลังอะไรเงี้ยไอตัวนี้ก็คือการที่เราไปเล่นแต่ละครั้งมันจะใช้พวกพวกไอไก่ตัวเนี้ยน้องไก่ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็มีเงินนะครับค่าเงินแล้วก็มีค่าตำลึงค่าเงินเหรียญเหรียญเงินแล้วก็มีตำลึงต่างหากเนาะตำลึงนี่ก็เอาไว้ซื้อตั๋วนะครับตอนนี้ตั๋วเรามีเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูก่อนอ่าเรามีทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดไม่ได้บอกผมเลยนะครับผมเกณฑ์อีกเก้าครั้งรับขุนพลแดงนะครับการันตีด้วยนะเนี่ยโอเคตรงนี้ผมไม่แน่ใจนี่ครับผมตรงนี้ข้างบนโอ้เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมเจ็ดสิบเอ็ดนะครับมีตั๋วศึกอีกสามใบนะครับผมโอเคนี่เป็นแบบเกณฑ์ขุนพลลบนะครับผมข้อมูลนะก็จะมีให้เราดูนะว่าเออเรามาดูตัวอย่างว่าขุนพลที่มีโอกาสได้มีใครบ้างนะครับผมก็จะมีตรงนี้ครับผมดูเท่เนาะแต่ก็ไม่รู้จะออกให้ไหม <laughs> นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นป้ายแดงนะอันนี้ก็ป้ายฟ้านะครับผมแล้วก็มีการเลือกด้วยนะครับว่าเราจะเอาอะไรยังไงนะครับผมโอเคตรงนี้มาดูที่ dungeon กันดีกว่านะครับ dungeon มันมีทั้งหมดเยอะอยู่นะเรื่อยๆนะผมก็บอกบอกไม่ได้นะผมเล่นไม่จบนะครับผมอ่ะถ้าไปแต่แรกก็จะมีพวกโชคชะตาจะมีการสอนเวลาเล่นอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเล่นไม่เป็นนะครับผมก็คือมันจะสอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องกดอะไรบ้างอะไรบ้างมันจะมีนิ้วมาจิ้มแตะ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 ให้เรานะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับคราวนี้ผมจะขอไปสุ่มนะครับผมอ่าสุ่มให้ดูเลยดีกว่านะครับผมจะเอาเป็นจกก๊กเนี่ยมันเกณฑ์ได้หนึ่งเกณฑ์เกณฑ์อะไรดีจกก๊กอ่ะอ้าวแล้วเราเราจะเกณฑ์เกณฑ์ยังไงครับเนี่ยอันนี้เกณฑ์แล้วหนึ่งเกณฑ์แล้วหนึ่งคือเกณฑ์อะไรเกณฑ์แล้วหนึ่งคือเกณฑ์อะไรข้อมูลเราเลือกได้ไหมผมก็ไม่รู้ดิเขาเขาเขาให้เลือกตรงไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ เอ่อกดตรงนี้ไหมกดตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนขออ่านดูหน่อยนะครับผมมันก็บอกแต่อัตราการ drop ต่างๆนะครับ อ่ะเอาเอาเลยดีกว่านะครับผมเอานี้ก่อนสามนะครับ ปึ๊บโอ้โหมาเป็นสมุด อี พี อ้าวหินหลอม ไม่มีตัวละครใดๆนะครับเกิดขึ้นในนี้ อ่ะสุ่มสักสิบดิ จัดมาสิสักสิบสักสิบหน่อยผมจะได้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันให้ดู ปั๊บ เกาซุนจานเกาซุนจาน ปั๊บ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 ตัวอะไรครับนี่อ้าวมาแล้วเตียวก๊ก นะครับอันนี้มันน่าจะเป็นของฮั่นก๊กนะครับผม ได้มาหนึ่งตัวนะครับ มีเศษอ่าโอเคมีเศษเนาะ แล้วเราเราจะเลือก เลือกเลือกเลือกได้ไหมเลือกเลือกได้ไหมเราเลือกเป็นก๊กนู้นก๊กนี้ได้ไหม ทำไมมันเลือกไม่ได้หรอมันเลือกไม่ได้หรอ อ่าไม่เป็นไรกดไปก่อนนะกดไปก่อน ผมจะข้ามไปเลยดีกว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลิยู ได้ อะไรเนี่ยไม่รู้เลยกดอีกกดอีก มันมีแต่เศษให้ผมนะ ตังโต๊ะ ทำไมผมได้แต่ก๊กฮั่นเลยเนี่ย ฮั่นก๊กงั้นเลยเนี่ย เฮ้ยไม่ดีแล้วพี่ แชร์ดันดันทันดันดันปั๊บ รียูอีกแล้วนะครับผม แหม่อุยกายนะครับ อูแย่มากเลยตอนนี้ ได้ตังโต๊ะก็ดีเหมือนกันแต่ เฮ้ยมันต้องออกสักทีดิ เฮ้ยได้อะไรนี่ <laughs> คุณพ้นใหม่ได้รับ เฮ้ยอุยซี อุยซี่อุยซีวะนี่อุยซีเหรอครับผมน่ารักจัง เอออุยซี อ่ะโอเคโอเคครับผมพูดผิดขออภัยนะ เดี๋ยวเราออกมาอย่างนี้ดีกว่าแล้วกดเข้าไป ยี่สิบเอ็ดเองครับผมนิดเดียวเองนะครับผมมามาเลยมาเลยผมจะค้างอะไรนี่ ยิ่งกลัวไม่ได้ตัวดีๆอยู่ ซิหลง ขุนพลใหม่
พ่อเก่งลูกก็เก่ง
เฮ้ย ได้อะไรเนี่ย อ้าวได้โจ๊กก๊กมาด้วยนะครับผมแจ่มเลยเย็นสี
ให้ข้าทำตามใจตัวเองเถอะ
เอาใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มปรับเปลี่ยน อ่าได้เศษของบุญทิวบุญทิวอีกเกมหนึ่งมันหัวล้านนี่หว่า <laughs> เฮ้ยจิวไทย จิวไทย เอ็นซีเออเออได้ตัวดีมาอยู่ได้ตัวดีมาอยู่ครับผมขอขอบคุณมากเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มันมันสุ่มแป๊บเดียวจริงๆเนาะมันไม่ได้สุ่มแบบนานเนาะเออ เฮ้ยลกซุน ว้าว ได้งอกกกมาครับลกซุนนะผมนี่โอ้โหเท่ อืมมาแล้วนี่ครับผมแฮหัวเยี่ยนนะครับผมผู้ใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยมันเหลืออีกหนึ่งใบขออีกหนึ่งใบเถอะ เต็งต้องเต็งได้เศษโอ้โหซุนเกียน ซุนเกียนใช่ปะซุนเกียนนะ อ่าไม่เป็นไร โอเคนะครับแล้วเราก็จะได้มา สี่พัน อันนี้คืออะไรวะ <laughs> หินวิญญาณมาดูเดอะมอลล์บางกะปิตรงนี้บ้างดีกว่านะครับผม มันจะมีให้เราไอตัวเวลาเราไปสุ่มเนาะมันก็จะมีไอตัวลูกกลมๆนี้มาให้นะมันเขาเรียกว่าไอวิญญาณอะไรสักอย่างร้านวิญญาณคุณพลนะได้วิญญาณมานะครับก็มาแลกเอาได้นะครับแลกเป็นชิ้นส่วนนะครับเมื่อชิ้นส่วนครบเราก็ไปผสมเราก็ได้นะครับเราสามารถ refresh ฟรีได้ห้าครั้งต่อวันนะประมาณนี้นะคิดว่านะ โอเคมันก็ ก็ดีนะตรงนี้ก็มีก็ดีอยู่โอเคนะครับผมเดี๋ยวเขาออกไปดีกว่า เราไปดูแม่ทัพของเราดีกว่านะครับผมจิ๊กซออะไรเนี่ย เอ้ยเปิดเปิดเปิดให้หมดเนี่ยได้ตังโต๊ะตังโต๊ะ อืมอันนี้ได้อะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลย อุยกายอุยกายนะครับผมนักดาบ นักดาบผมได้เอ่อสีส้ม พวกวิก๊กวิก๊กนี่ของโจโฉ นั่นแหละถูกต้องเข้าดันเจียนเลยครับ ปึ๊บ มาตรงนี้ถ้าเกิดสงสัยนะครับเราสามารถกดเดินได้นะครับผมเลื่อนเดินได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่แบบว่าเฮ้ยเราจะเดินไปตีตัวไหนดีนะครับผมเรามีข้างๆนะครับผมนี่เห็นไหมคำว่าหลักตรงนี้นะเป็นภารกิจหลักนะครับผมคลิกปุ๊บมันจะวิ่งไปหาศัตรูทันทีนะครับ อ่าตรงนี้เราก็สามารถจัดวางนะครับจัดทีมตรงนี้ได้นะครับว่าจะจะวางยังไงนะครับว่าเออทีมต้องไปยังไงมายังไง ผมจะเอาตัวนี้ไปอยู่ข้างหน้านะครับผมตัวนี้มา เอา วางไว้นี่นะครับผม ไอ้ตัวนี้ไว้นี่เออไว้นี่ก็ได้อ่ะโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เริ่มได้นะครับผมไปสู้เลยนะครับ เราสามารถ auto ได้นะแล้วก็กดเองก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผม auto ไว้ก่อนนะ มันหน่วงๆไงผมไม่มั่นใจว่ากลัวแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อตายหนึ่งคนแล้ว เอ้ยไม่ auto นี่หว่า ลืมไปลืมไป ว่าอยู่ทำไมไม่ไม่หิวเลือด
ง่ายได้
ข้าพเจ้าลืม auto ตายเลยน้องจ๋า โน่นเขาตีกันอยู่ครับผม โอเคนะครับผมประมาณนี้นะผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องมาอธิบายรีวิวกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับเกม Samkok Reborn 3D นะครับผมอ่าก็ลองมาโหลดเล่นดูนะครับผมโค้ดเกมเยอะมากนะครับผมอยากได้อะไรได้หมดนะครับผมทั้งใบสุ่มใบอะไรเอามาเต็มเลยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
Shut up.
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆและถ้าไม่อยากพลาดความสนุกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ